สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมมา เสนอ นะฮะ ทางเทคนิค นะฮะที่ประชาชน ใช้ บัตรประชาชนของตัวเองนี่แหละครับนะฮะ แก้ปัญหาประเทศ หายขาด หลุดออกจากวงจรอุบาทที่เราติดกันมาทำให้ประเทศป่วย แล้วก็การบ้านการเมือง ยุ่งเหยิงกันไม่รู้เรื่อง นะฮะ จำเป็นที่จะต้อง ทิ้งหมดเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นด้วยระบบระบอบใหม่ ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โดยใช้บัตรประชาชนของท่านนั่นแหละครับ มาสมัครใหม่ สมัครเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจนะครับ สมัครเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจเพื่อจะได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง นั่นหมายความว่าท่านจะเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิต นะฮะไม่ต้องไปเลือกตั้ง ไม่ต้องไปเลือกสสไม่ต้องไปเลือกพรรคการเมืองอีกแล้วแล้วไม่มีเกมการเมือง เน่าๆอันแสนทุเรศเวทนาที่เล่นกันอยู่อย่างเละเทะขณะนี้ไม่มีต่อไปแล้วจบ นะแต่กลายเป็นประชาชนเนี่ยเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตเลยดูแลประเทศเอง ด้วยระบบระบอบใหม่ ที่ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อท่านเข้าดูแล้ว ก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตย เมื่อปัญญาเกิดเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยแล้วท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมา ใบแสดงเจตจำนง 30-40 ล้านใบนั่น นำใบประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจธิปไตย เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจธิปไตยแล้ว รัฐธรรมนูญก็จะตกไปเลยนะ รัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะตกไปเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปรัฐบาลตู่ก็หายไปโดยปริยาย ไม่ต้องไปรอรัฐบาลตู่ยุบสภานะฮะไม่ต้องไปรอให้เขา ยุบสภาไม่ต้องรอเขาถูกไล่ไม่ต้องอะไรเลยนะ ทันทีที่ ฟังคลิปที่ผมอธิบายเนี่ย นะฮะ ท่านก็ ลงมือเลยนะฮะเพราะบัตรประชาชนก็มีอยู่แล้ว ก็บัตรประชาชนนั่นแหละครับมาสมัคร เป็น4ภูมิพลนะเพื่อ เป็นกำลังของแผ่นดินในการที่จะสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นะครับสมัครมานะครับ ใบแสดงเจตจำนง นะครับ ท่านก็จะส่งมาถึง 30-40 ล้านใบนะครับทีนี้ใบแสดงเจตจำนงนะผมให้รวบรวม โดยให้เจ้าบ้านนั่นเอง ซึ่งเจ้าบ้านนั้นนะ ฮะ เป็นผู้ที่ ในทะเบียนบ้านกำหนดว่าเป็นเจ้าบ้าน แล้วลูกบ้านก็คือผู้ที่ ในทะเบียนบ้านไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นเจ้าบ้านก็คือลูกบ้านผู้มาอาศัยบ้านเลขที่นี้ ดังนั้นผู้มาอาศัยบ้านเลขที่นี้ก็จำเป็นที่จะต้องฟังเจ้าบ้านนั่นเอง เพราะเจ้าบ้าน ก็เหมือนกับประมุขของบ้านประมุขของบ้าน เพราะตอนนี้ประมุขของประเทศอะ ประมุขฝ่ายปกครองนะไม่ใช่ประมุขประเทศประมุขประเทศนั่นคือพระมหากษัตริย์พระองค์เดียว นะคือร.10ส่วนประมุขการฝ่ายปกครองอ่ะอันนี้แหละคือนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ทีมงานเขาเนี่ยอันเนี้ย ประมุขฝ่ายปกครอง แล้วก็ประมุขฝ่ายปกครองทั้ง ตัวจังหวัดประมุขฝ่ายปกครองอำเภอประมุขฝ่ายปกครองตำบล ประมุขฝ่ายปกครองหมู่บ้านเนี่ย ไอ้ประมุขแบบเนี้ยตั้งแต่นายกถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มันเป็นกลไกรัฐ กลไกรัฐ ที่แทนที่จะดูแลประชาชนช่วยเหลือประชาชน ปกป้องประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนกับ ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะหมดสภาพกับหมดสภาพนะดังนั้นประชาชนก็จึงทำไม ไม่ใช้บริการไม่พึ่งพาด้วย ไม่อาศัยด้วย นะแต่จะสร้างใหม่ขึ้นมาเลย โดยตัวเองเนี่ยแหละ เป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตตลอดกาล ด้วยการสถาปนาระบบระบอบการปกครองใหม่เสีย นะเป็นแบบนี้ เพราะว่าประเทศไทย เป็นประเทศ พุทธเราจำเป็นที่ต้องปกครองตนเอง นะด้วยหลักศาสนาพุทธที่กำหนด ที่ให้แนวทางการปกครองไว้3แนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยนั้นโลกเขาใช้กันอยู่ อัตตาธิปไตยคือตัวกูของกูพรรคกูเงินกูในสุดประเทศก็จะเป็นของกู พรรคต่างๆพยายามทำอยู่ ซึ่งประเทศไทยเป็นไอ้นี่อัตตาธิปไตยมาตั้ง90ปี ส่วนโลกาธิปไตย ที่ใช้เสียงข้างมากลากหรือเลือกตั้งไปนะมันก็เมคได้ มันเป็นของ เดรัจฉาน การปกครองระดับชั้นเดรัจฉานคือหนีเสือก็ป่าจระเข้ท่านหนีจากอัตตาธิปไตยมาเจอโลกาธิปไตยมันก็เมคได้ซื้อเสียงได้ ดังนั้นระบบระบอบของโลกที่เป็นอยู่นี่เป็นระบบระบอบการปกครองแบบเดรัจฉานปกครอง เพราะว่ามันใช้ทุนนิยมและทุนนิยมมันมีหน้าที่สามาน มันมีหน้าที่สามานไม่ต่างกับเดรัจฉานเลยเพราะมันจะต้องเอากำไรอย่างเดียว ไม่นึกถึงหลักศรีมนุษย์ไม่นึกถึงภัยพิบัติของโลก สิ่งแวดล้อมเสียหายไงไม่สนใจเอากำไรอย่างเดียวไอ้แบบเนี้ย เป็นระดับเดรัจฉานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยกเลิกใช้มาใช้การปกครองของมนุษย์ ก็คือระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งระบอบธรรมาธิปไตยนะเอาความถูกต้อง นะกับ ผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลัก นะดังนั้นก็จะต้อง เลิกใช้ระบบระบอบเก่า ที่เป็นอยู่เปลี่ยนมาใช้ระบบระบอบใหม่ ที่เรียกว่าระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งระบอบธรรมาธิปไตยจะเอามาใช้ได้ก็ต้องไปคิดระบบ ผมได้คิดระบบเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นความลับนะครับใครอยากเป็นเจ้าของระบอบคุณต้องไป คิดระบบขึ้นมาหรือไม่ก็หาวิธีได้ระบบขึ้นมาอย่างประเทศไทยเนี่ย เมื่อก่อนเป็นระบอบของทักษิณใช่ไหมทักษิณก็พยายามที่จะ ยึดระบบไม่ได้ก็คือใช้ระบบรัฐสภานั่นเองก็ซื้อเสียงซื้อพรรคการเมืองหมดในสุดก็ได้เป็นเจ้าของระบบ เมื่อเป็นเจ้าของระบบควบคุมระบบ การบริหารประเทศได้ก็เท่ากับเป็นเจ้าของระบอบ นะเช่นกันท่านอยากได้เป็นเจ้าของระบอบธรรมาธิปไตย ท่านก็ต้องมีระบบขึ้นมาจัดการและระบบที่นี่คิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นระบบ4ฐานอำนาจดีกว่าระบบ4ดีกว่าระบบไอ้รัฐสภาระบบประธานาธิบดีระบบกึ่งผสมที่โลกใช้อยู่3ระบบนี้ ประเทศไทยจะประกาศใช้ระบบที่4เพื่อใช้กับระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง ต้องใช้ระบบที่4ฮะ ไปใช้ไอ้3ระบบที่โลกใช้อยู่ไม่ได้ เพราะมันเป็น อัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยเราจะใช้ธรรมาธิปไตยก็ต้องมีระบบของ ไอ้ธรรมาธิปไตยก็ออกมาใช้เรียกว่าระบบ4ฐานอำนาจนั่นเอง นะออกแบบให้เรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้ แล้วประชาชนนี่แหละ จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นผู้ปกครองตนเองเลย ไม่มีการเลือกตั้งไงระบบ ธรรมาธิปไตยไม่มีการเลือกตั้งสถาปนาเลยเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปเลย เป็นไปตลอดกาลอย่างเงี้ย นะฮะ นี่คือระบบใหม่ที่เตรียมไว้ให้แล้วก็ขอเชิญชาวไทย นะฮะ ลงไม้ลงมือท่านอย่าได้ไปรอให้หน่วยงานนั้นทำหน่วยงานนี้ทำ ไม่ต้องตัวท่านนี่แหละครับ ดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาเลยนะครับเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย นะฮะก็สมัครเป็น4ภูมิพลมา4ภูมิพลนั่นแหละจะทำให้ เป็นกำลังของแผ่นดินที่จะทำให้แผ่นประเทศชาติเนี่ยมัน เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยได้เข้าสู่ระบบใหม่ นั่นเองนะครับ ก็เชิญเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอผมเป็นตอนไปแล้วก็สมัครมาเป็นภูมิพล4ภูมิพลท่านก็เลือกเอาภูมิพลไหนนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่าย ไม่ได้ยากเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายไม่ต้องไปต่อสู้กับใครนะครับไม่ต้องเป็นเหยื่อของ พรรคการเมืองใดๆ หลอกไปต่อสู้กับใครไม่ต้อง ท่านนั่งดูคลิปผมก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรท่านจะรู้ได้ตัวท่านเองว่าอ๋อนี่เป็นวิถีทางที่ถูกเส้นทางที่เป็นอริยะและประเสริฐ งดงามอีกต่างหาก นะแล้วพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจออกจากวงจรอุบาทเกิดเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งเป็นตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงจะต้องเกิดแบบนี้ปรากฏแบบนี้แก่เวทีโลก ดังนั้นท่านมาร่วมเส้นทางนี้ เกิดเส้นทางนี้ได้เลยนะครับขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปต่างๆที่ผมได้ทำเอาไว้ให้ท่าน นั่งดูอย่างสบายๆที่บ้าน สบายแล้วนั่งดู4วัน ก็เรียกว่าจบหลักสูตร สามารถเป็นโสดาบันธรรมไตรได้แล้วดูแค่4วัน 4วันหมายว่าดูเช้าเย็นนะฮะเช้า4ชั่วโมงเย็น4บ่าย4ชั่วโมงเงี้ยก็เป็น8วันถึง8ชั่วโมง แต่ท่านรู้สึกมันมากไปก็ วันละแบ่งก็ได้ก็เหลือเป็น จาก4ก็เป็น8วันหรือ10วันอย่างเงี้ยนะหรือ2อาทิตย์จบ2อาทิตย์ก็จบแล้วดูแบบสบายๆนะวันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย2อาทิตย์ก็จบแล้ว นะถ้าท่านสมองไวมีองค์ความรู้เก่าอยู่แล้วมีพื้นความรู้เก่าแล้ว ดูแค่ อาทิตย์เดียวหรือ2วันก็รู้เรื่องละอย่างเข้มข้น2วันรู้เรื่องแล้วเอาเช้ายันเย็นรู้เรื่องเลยก็รู้เรื่อง นะหรือดูไปเรื่อยๆสบายๆอาทิตย์หนึ่งก็รู้เรื่องเข้าใจละ จบหลักสูตรเร็วง่ายไวเมื่อจบหลักสูตรเกิดปัญญาเป็นโสดาบันแต่แล้วท่านก็สมัคร เป็นสี่ภูมิพลสมัครเป็นสี่ภูมิพลไปทำตาม step ขั้นตอนท่านก็จะได้ประเทศไทยใหม่ นะไม่ต้องไปต่อสู้อะไรกับใครเลยแล้วเป็นอย่างสง่างามสวยงามด้วย นะและเป็นต้นแบบแก่โลกด้วย ขอเชิญเขาเรียนรู้คลิปอื่นๆเป็นตอนไป นะเพื่อจรรโลงประเทศไทยใหม่หลังจากประเทศไทยมันป่วยและเป็นประเทศที่ ติดกับดัก วงจรอุบาทมานาน ช่วยตัวเองไม่ได้หาทางออกไม่ได้มันไม่เจอก็ที่นี่แหละครับมีเส้นทางออกไว้ให้อย่างสง่างามสวยงามเรียบร้อยเลย นะท่านก็จะได้เป็นประชาชนคนไทยตัวจริงที่ดีหลังจากเป็นคนไทยตัวปลอม มาตั้งนาน คือแยกถูกแยกผิดไม่เป็นอะว่าเอ๊ะมันคืออะไรระบบอะไรระบอบอะไร แยกไม่ได้เลยแต่ท่านดูคลิปผมนะครบตามจำนวนวันนะท่านจะ แยกออกได้เลยเป็นมืออาชีพเลยสามารถ สร้างระบบระบอบใหม่อะไรขึ้นมาได้เลยนะครับเป็นแบบนั้นนะ เอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอนะครับเพื่อยกระดับตัวท่านเอง มาเป็นคนไทยตัวจริงเพราะทุกวันนี้เราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ประชาธิปไตยคืออะไร ไอ้ รูปของรัฐคืออะไรรูปการปกครองคืออะไร แยกถูกแยกผิดไม่เป็นนะครับประเทศเราเป็นรัฐเดี่ยวหรือรัฐผสมอะไรก็แยกไม่ถูกแยกไม่ได้อย่างเงี้ยท่านไม่รู้เรื่องหรอกจับต้นชนปลายกันไม่ถูก เราต้องดูคลิปที่ผมทำนี่แหละครับก็จะได้แยกออกแยกถูกเป็นสักทีนะ เป็นมืออาชีพด้วยนะครับเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้ เพื่อที่ท่านจะได้ทุนสำรอง12ล้านบาท จงคิดซะว่า งานที่ผมมานำเสนอท่านเนี่ย เป็นการทำมาหากินอย่างหนึ่งที่ท่านสมควรอย่างยิ่งต้องลงทุนนะครับลงทุนเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจซึ่งเป็นคนไทยตัวจริง แล้วก็จะมีสถานะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ซึ่งเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยและมีทุนสำรองคนละ12ล้านบาทและทุนสำรอง12ล้านบาทนี้6ล้านอยู่ในประเทศอีก6ล้านกระจายอยู่ต่างประเทศ เพราะการจะได้12ล้านบาทมาจากต่างประเทศเขาดูเงื่อนไขของเราที่เราไปเสนอ สร้างกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะกลุ่มชาติกัลยาณมิตรจะทำการค้าขายกันแบบระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยมเป็นเศรษฐกิจ แบบพอเพียงจิตซึม นะซึ่งทุกประเทศต้องการระบบเนี้ยระบบการค้าเนี่ย เมื่อเขาดูแล้วเขาต้องการก็สมัครเป็นกลุ่มชาติสมาชิกเอง นะเมื่อเป็นแล้วเนี่ยกลุ่มชาติสมาชิกเนี่ยจะทำให้ท่านได้12ล้านบาท นะครับ ไม่ใช่คนในประเทศไทยหรือหน่วยงานใดๆในประเทศไทยอนุมัตินะไม่มีประเทศไทยหน่วยงานประเทศไทยอนุมัติไม่ได้ <laughs> ต้องต่างประเทศเท่านั้น แต่หน่วยงานประเทศไทยจะอนุมัติได้ก็ต่อเมื่อ 1ยกเลิกรถแบบหนึ่งของรัฐบาลตู่20 ปีซึ่งมันจะต้องใช้การเลือกตั้งไป5 สมัย 5 4 20 นะครับ ก็เอาเงินที่จะเลือกตั้ง5สมัยอ่ะสมัยละ10,000 ล้านอ่ะ5สมัยก็50,000 ล้านละ กับอีกเงินนั้นหนึ่ง เงินเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบปกติก็ต้องฆ่ากันตายเป็นล้านประชาชนนะเปลี่ยนระบบระบอบทีฆ่ากันตายเป็นล้านรัสเซียต้องฆ่ากัน30 ล้านจีนก็30 ล้านประเทศอื่นก็หลายล้านในการเปลี่ยนระบบระบอบเสียหายทั้งตัวชีวิตประชาชนเสียหายทั้งบ้านเมือง ป่นปี้ นะ ประเมินค่าไม่ได้ดังนั้นที่นี่ประเมินค่าให้เลยไม่ต้องไปเสียชีวิตแต่ประเมินค่าให้เลย ประเมินค่าให้อย่างต่ำ5 ล้านล้านบาท5 ล้านล้านบาทนะครับอย่างสูงก็10ไม่เกิน10 ล้านล้านบาท แต่เอา5 ล้านล้านบาทก่อน เมื่อมี5 ล้านล้านบาทแล้วเอา1 ล้านล้านบาทแรกมาก่อน1 ล้านล้านบาทแรกแจกเลยนะฮะแจกไปยัง คนที่มีทะเบียนบ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้าน ซึ่งเราต้องการ10 ครอบครัว10 ครอบครัวได้1ครอบครัวละ100,000 10 ครอบครัว ไม่ใช่10 ครอบครัว10 ล้านครอบครัว10 ล้านครอบครัวก็เป็น1 ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้น1 ล้านล้านบาทเนี่ยจาก5 ล้านล้านบาทที่ประเมินค่าไม่ได้ เราจ่ายไปเลย1 ล้านบาทสำหรับ เจ้าของเจ้าบ้าน ที่จะต้องนำลูกบ้าน4 คน4 คนนะฮะ ถ้าได้2 คนก็ท่านจะได้500,000ถ้าได้คนเดียวท่านก็ได้250,000ถ้าได้4 คนจะได้100,000นะ ไอ้100,000เนี่ยเป็นเงินที่เตรียมไว้ให้เจ้าบ้านอยู่แล้วเจ้าบ้านก็ไปรวบรวมลูกบ้านพาลูกบ้านมาส่วนใครที่มีเป็นเจ้าบ้านแต่ไม่มีลูกบ้านตัวเองเป็นเจ้าบ้านแต่คนเดียวอยู่หลังเดียวอาจจะเป็นคอนโดก็ได้ ท่านก็ไปเปิดรับสมัครเปิดหาคน มาเป็นลูกบ้าน ก็นำรายชื่อเข้ามานะฮะท่านก็จะได้เงินเป็นแบบนี้นะครับ เอาละหมู่บ้านตำบลต่างๆก็จะไปตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนะเพราะว่า คนที่มีสิทธิ์จะตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเพื่อทำการปกครองตนเองเนี่ยเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตเนี่ย ก็ต้องเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นเองเพราะว่ากลไกของรัฐที่เป็นตัวนายก จนทั้งหมดถึงตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันกลไกที่มันล้มเหลวไม่เป็นที่พึ่งประชาชนประชาชนพึ่งพาไม่ได้ พึ่งพิงไม่ได้อาศัยไม่ได้นะครับให้ประโยชน์กับประชาชนก็ไม่ได้เป็นสิ่งไร้ค่าไร้ประโยชน์เกะกะไม่มีความหมายแล้วต้องทิ้ง ไปหมดเลยตั้งแต่นายกจนถึงผู้ใหญ่บ้านไม่มีออกไป ยกเลิกหมดมันจะเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยนั่นเองเพราะเราใช้ระบบใหม่เนี่ยครับระบบปกครองธรรมาธิปไตยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตย ซึ่งเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยก็มีตั้งแต่ตำบล จังหวัดส่วนกลางและต่างประเทศแบบนี้4ระดับนะครับ เชิญเข้าเรียนรู้นะเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยใครอยากเป็นก็สมัครเข้ามา ใน4ผู้คนนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะ เอาละเห็นภาพแล้วนะฮะว่าจะได้เจอของใหม่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้น ส่วนเงินที่ประเทศที่นำมาใช้นะ ก็เอามาจากไอ้5 ล้านล้านบาทของรถแบบหนึ่งที่เรายกเลิกใช้กับเงินที่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยที่ไม่ต้องมีใครเสียชีวิตเลย นะเปลี่ยนอย่างงดงาม ด้วยการ นำเงินมาเลยนำเงินเสียหายมาเลยเราเซตไว้ที่5 ล้านล้านบาท นะเอามาก่อน1 ล้านล้านบาทสำหรับหมู่บ้านตำบลนะครับ แล้วเงินอีกต่อมาก็จะตามมาทีหลังนะแต่ตอนนี้ เจ้าบ้าน action ก่อนนะก็จะได้นะครับ หรือเด็กนักเรียนก็ได้เด็กรุ่นใหม่เด็กอายุ17ขึ้นไปเนี่ย พอ17 18อีก2 ปีก็18 18ก็จะได้ ทุนสำรองบุคคลคนละ12 ล้านบาทเพราะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไง นะส่วนอายุ16อาจจะไม่ทันหรือ15ไม่ทัน นะ เพราะว่าเมื่อประกาศแล้วมันก็ตามจำนวนนะก็ได้ไปคนที่ เกิดใหม่มาไม่ทันก็ไม่ได้นะ มันเป็นเรื่อง จังหวะเวลาโอกาสนะ เอาละ นั่นคือ กลุ่มนักเรียนนี่มารวมตัวกันได้เลยนะครับแสดงตัวแสดงตนได้เลยเพราะเด็กนักเรียนจะต้องเจอระบบการปกครองของผู้ใหญ่ที่มันล้มเหลวที่เขาจะส่งมอบให้เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องการ นะทีนี้แต่เด็กไปหลงทางไป เชื่อพรรคการเมืองเลยไปชู3 นิ้วก็เลยมีคดีติดตัวไปอยู่ในคุกกันเยอะ ถูกหลอกนั่นเองนะครับแต่คราวนี้ท่านมาที่นี่เลยไม่มีการหลอกนะที่นี่ไม่มีการหลอกที่นี่คือการลงทุน แล้วท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรไม่มีใครมาหลอกท่านได้นะ เป็นปัญญาที่แยกถูกแยกผิดเป็นนะว่าอะไรคือถูกหรือผิด ดูคลิปผมก็จะแยกถูกได้เลยอะไรคือถูกผิด ดูแล้วจะรู้ว่าถูกหลอกถูกมาชู3 นิ้วหลอกนะฮะเอาละขอเชิญเขาเรียนรู้แล้วก็ ร่วม สร้าง ตรงนี้กันได้เลยถ้าเด็กนะฮะรวมตัวกันจัดตั้งองค์การตำบลมหานาถเร็วกว่าผู้ใหญ่ จัดตั้งเร็วอะเร็วไวเร็วกว่าผู้ใหญ่ในตำบลนั้น เด็กก็ได้นะเด็กก็ได้เลยนะอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่า รุ่นเด็กรุ่นใหม่หรือผู้ใหญ่หรือกลางคนใครจะตั้งได้เร็วกว่ากัน ระหว่างผู้ชราสูงวัยอายุ50 ปีขึ้นไป กับวัยกลางคนตั้งแต่อายุ30 ปีถึง50 ปีนะครับ แล้วก็วัยเด็กวัยรุ่นก็ตั้งแต่17 ถึง 25เนี่ยแถวๆเนี้ย25 26นะฮะ ใครจะตั้งได้เร็วกว่ากัน สามช่วงวัยนี้นะ ตั้งแล้วจะได้ ทุนสำรองจะมีเงินทุนสำรองได้ไปนะครับ อันนั้นคือ1 ล้านล้านสำหรับเจ้าบ้านส่วนไอ้ที่เป็นกลุ่มเนี่ยก็จะได้อีกอย่างเช่นกลุ่มเด็กนักเรียนก็จะได้ ด้วยการชักธงธรรมาธิปไตยติดคู่ธงไตรรงค์ทั้ง โรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆนะ กลุ่มโรงเรียนใดที่ทำก็แจ้งมานะก็ที่นี่ก็จะมีการ support ให้ เพราะถือว่าท่านได้ร่วม เปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการประกาศ ธงธรรมาธิปไตยคู่ธงไตรรงค์เพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศจากระบบเก่าไปสู่ระบบใหม่ นั่นคือ ท่านได้ร่วมปฏิวัติโดยไม่มีใครเสียเลือดเนื้อแค่ ติดธงเท่านั้นเองนะไม่มีใครเสียเลือดเนื้อเลย ติดธงแล้วรอรับเงินอย่างเงี้ยแจ้งมาว่าเป็นหน่วยงานใดแล้วรอรับเงินนะครับแบบนี้ ส่วนผู้ใหญ่ซึ่งเป็นภาระของประเทศก็คือผู้สูงวัย จะเข้าสู่ยุค คนสูงวัยแล้วเป็นภาระของคนใหม่รุ่นหนุ่มรุ่นสาวเพราะฉะนั้นคนสูงวัยก็จะต้อง ตื่นตัวเหมือนกันไม่อยากเป็นภาระของเด็ก นะก็ทำเหมือนกันนะฮะ รวมกลุ่มกันนะครับ ทำไว้ให้ลูกหลานกันสักทีนะเอาละ ผมก็อธิบายมาอย่างนี้หวังว่าคงจะ กระตุ้นให้ตื่นตัวกันทั้งประเทศได้แล้วโดยท่านไม่ต้องไปนั่งรอเมื่อไหร่รัฐบาลตู่จะ ยุบสภาเมื่อไหร่จะมีเลือกตั้งใหม่ฉันจะได้เลือกคนใหม่สักทีท่านไม่ต้องรอตรงนี้นะ ลงมือณวันนี้บัดนี้เดี๋ยวนี้เลยประกาศตัวประกาศตนเลยใครประกาศตัวเร็วไวกลุ่มใดประกาศตัวเร็วไวก็จะได้เงิน support ซึ่งมีเป็นล้านล้านบาทรออยู่ นะรออยู่นะฮะก็เชิญมา ใช้โอกาสนี้ตื่นตัวกันได้แล้วโดยไม่มีใครเสียชีวิต เพียงแค่นั่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยที่ทำไว้ให้ดู มี2แบบแบบอธิบายด้วยคำพูดอย่างผมบรรยายแบบนี้ กับดูผังก็จะเข้าใจจะมีผังประกอบดูแล้วท่านจะเข้าใจได้ง่ายเร็วไวแยกถูกแยกผิดเป็นนะจะได้พาประเทศออกจากวงจรบาทและไปสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI กันเสียทีประเทศไทยจะได้เจริญรุ่งเรืองกันซึ่งที่นี่วางไว้3รัชกาล รัชกาลที่10 11 12ซึ่งจะทำให้เกิดยุคไทยมหารัฐจักรพรรดิราช ไทยมหารัฐ เกิด ยุคสกาวิไลแล้วก็ไทยมหารัฐแล้วก็จักรพรรดิราช3ยุคเนี้ยนะก็จะเกิดขึ้นตามลิขิตของประเทศนั่นเอง จำไว้ว่าเรามีลิขิตแล้วนะประเทศมีลิขิตแต่ว่า ใครจะสร้างกลไก ออกมาได้ตอบสนองลิขิตของประเทศที่เขามีอยู่แล้ว ซึ่งผมได้สร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วกลไกนี้เพียงเข้านั่งดูคลิปเกิดปัญญาและทำตามสเต็ปขั้นตอนของกลไกที่ผมวางไว้ ก็จะพาประเทศเป็นไปตามลิขิตที่วางไว้คือเกิดยุคสกาวิไลไทยมหารัฐและจักรพรรดิราช3รัชกาลนี้ประเทศไทยจะเจริญยิ่งใหญ่เป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเองหลังจากเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90 ปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครอง2475จนถึงปัจจุบันนี้เราเป็นประเทศไทยตัวปลอมและเป็นคนไทยตัวปลอม ดังนั้นท่านจะต้องดูคลิปผมเพื่อเกิดปัญญา แล้วสมัครมาเป็น คนไทยตัวจริงนั่นเองนะครับท่านก็จะได้ประเทศไทยใหม่ไปทำตามสเต็ปขั้นตอนก็จะได้เงินทุน สำรองบุคคลคนละ12 ล้านบาท นี่คือเรื่องราวใหม่นี่คือการลงทุน ที่ถูกต้อง และไม่ควรพลาดทุกคนต้องลงทุน ชีวิตมันต้องลงทุนอยู่แล้ว นะลงทุนเรียน ลงทุนงานทำมาหากินนะมันต้องลงทุนแล้ว ลงทุนปกครองตัวเองเนี่ย ท่านก็ต้องลงทุนเรื่องอะไรจะไปเลือกจนในสูตรปล่อยให้พวกจนสูตรมันมาลงทุนนะ จะไม่ว่าจนในสูตรมันมาลงทุนกันทุกปีเอาเงินเข้ามาซื้อเสียง ซื้อสสซื้อพรรค แล้วไปกอบโกยมหาศาล ท่านไม่ได้อะไรท่านก็ยังจนหนักดานกันเหมือนเดิมประชาชนเพราะประชาชนต้องรู้จักลงทุนอย่าปล่อยให้พวก โจรในสูตรมันลงทุนอยู่ฝ่ายเดียว ประชาชนก็ทำได้ก็ลงทุนได้ ผมให้ลงทุนง่ายๆสบายๆนะครับ ท่านไปดูคลิปแล้วกันคลิปจะบอกเองว่าลงทุนสบายมากไม่ต้องลงทุนมากเลย ใช้เงินก็ไม่เยอะใช้เงินน้อยด้วยซ้ำไปแล้วเป็นเงินที่ท่านทำไปหลงทำลืมทำทิ้งกว้างอ่ะพูดง่ายท่านทำ เงินทิ้งกว้างๆที่ทำหลงทำลืมซื้อของไร้ประโยชน์อะไรยังมากกว่าที่ผม เชิญชวนมาลงทุน นะฮะไปดูคลิปแล้วกันเอาละ คลิปนี้ก็ เลย20แล้วตั้งใจพูด20 21แล้ว ก็ขอจบเพียงแค่นี้ที่เหลือไปดูในคลิปอื่นต่อไปแล้วต่อไปแล้วท่านก็จะเข้าใจเอง มันดู ให้ครบถ้วน โดยมันจะมีคลิปอารัมภบทนี่10ตอนหลังจากนั้นก็เป็นคลิปเกี่ยวกับผัง อีก40ตอน ดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมวิไตย นะครับ แล้วไปแสดงออกตามสเต็ปขั้นตอน แล้วสมัคร เป็นสี่ภูมิพล เพื่อจะได้ตำแหน่ง ประมุขฝ่ายปกครองแล้วจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละ12ล้านบาท จงทำสิ่งนี้ให้ปรากฏให้เกิดขึ้น นี้คือการลงทุนที่ท่าน ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งและมันทำได้ง่ายๆสบายๆนะเอาละผมขอจบเพียงแค่นี้ ผมแอดธรรมาธิปไตย คนแรงงาน ที่ถูกกระทำให้จนดักดานสงสัยมานานทำไมประเทศไทยมีปัญหาไม่รู้จบจึงได้ศึกษาและได้ออกแบบประเทศไทยใหม่ ศึกษาอย่างถูกหลักวิชาแล้วก็ออกแบบประเทศไทยใหม่ตามลิขิตที่มีอยู่ เพียงท่านตามเสกตอนที่ผมทำให้ เป้าหมาย ก็อยู่ข้างหน้าท่านนั่นเอง ขึ้นอยู่กับว่าท่าน จะเดินไปเอาไหม มันมีอยู่แล้วนะ ท่านจะลงมือเดินไปเอาไหมถ้าไม่ลงมือเดินไปเอารอให้รัฐบาลรอให้พวกโจรที่สุดทำให้ ท่านก็คงได้ชาติหน้าไม่ได้ชาตินี้ ผมทิ้งประโยคนี้ไว้ให้คิด ก็จงคิดกันแล้วก็ คิดที่เป็นแล้วทำให้เป็นด้วยนะเอาละจะขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ